ตำรวจได้รับรายงานพบศพหญิงสาวถูกหั่นเป็นชิ้นๆ ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากปมคดียาเสพติด โอ้โห หั่นศพกันเลยเหรอครับเนี่ย น่ากลัวมากๆเลยนะครับ แม่ครับ ใช่แล้วลูกสมัยนี้อยู่ยากขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะลูก เวลาออกไปไหนๆ หนูต้องระวังตัวไว้นะลูก และยาเสพติดนี่ก็อย่าไปยุ่งเด็ดขาดเลยนะลูกนะ ครับแม่ ผมไม่ยุ่งหรอกครับ ยาเสพติดอะไรเนี่ย ไม่เห็นจะดีเลย มีแต่โทษทั้งนั้นเลยครับ จะว่าไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็ดีนะลูก มีช้อปปิ้งออนไลน์ด้วย ไม่ต้องมานั่งกลัวพวกโจร เวลาจะออกไปไหนมาไหน แม่ว่าแม่ไปช้อปปิ้งออนไลน์หาซื้อของสักชิ้นสองชิ้นดีกว่า โอ้โห แม่ วนไปเรื่องช้อปปิ้งได้ยังไงครับเนี่ย ผมว่าแม่เสพติดการช้อปปิ้งมากเลยนะครับเนี่ย โห อะไรเนี่ย โกดัง outlet มีของแฟชั่นลดล้างสต็อก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้โห แม่ครับลดเยอะขนาดนั้น แม่ดูดีๆก่อนนะครับ อาจจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลก็ได้นะครับแม่ นี่ไงเขาบอกว่ามีข่าวฆ่าหั่นศพแถวๆนั้น ทำเลไม่ดีเลยลดล้างสต็อกปิดกิจการน่ะ โอ้โห ต่อให้แจกฟรีก็ไม่มีใครไปเอาหรอกครับ ที่อันตรายแบบนั้นนะครับ เจ้าแมวน้อยอาบน้ำเร็วๆลูก เดี๋ยววันนี้เราไปที่นั่นกัน อะไรนะครับแม่ นี่แม่ไม่ได้ฟังที่ผมพูดเลยเหรอครับเนี่ย อย่าบ่นมากสิลูก รีบไปเดี๋ยวนี้เลย
ในเวลาต่อมา
โอ้โห เสื้อเยอะจริงๆด้วยลูก เสื้อแบรนด์เนมลดตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้านเลย แม่ครับ รีบๆเลือกเถอะครับ ที่นี่มันวังเวงยังไงก็ไม่รู้ครับแม่ นั่นมันอะไรครับแม่ มีปืนแจกฟรีให้ยืมไว้ป้องกันตัวสำหรับลูกค้าด้วยเหรอครับ ที่นี่น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย นั่นมันอะไรอะครับแม่ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ครับ เออแม่ครับ เรารีบไปจากที่นี่กันเถอะครับ เดี๋ยวสิลูก ถ้าลูกกลัวก็ไปหยิบปืนตรงนั้นมาไว้ก็ได้นะลูก รีบๆเลือกแล้วรีบกลับกันเถอะครับแม่ครับ นั่น นั่นมันฆาตกรนี่ครับแม่ มันมาทางนี้แล้วครับแม่ โอ้ไม่ หากคุณชอบการ์ตูน เกมน่ารัก เกมมือถือ เกมมันๆ หรือเกมหลอนๆ ติดตามที่ช่อง DevilMeiji สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์ค่ะนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Roblox นะคะ และ map นี้นะคะก็จะเป็น map ที่จะสุ่มให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดจากการถูกฆ่า และก็สุ่มเป็นผีไล่ฆ่าคนนะคะ ซึ่ง map นี้จะเป็นยังไงนั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ เฮ้ยอย่ายิงปืนสิฉันตกใจหมดเลย และแมปนี้นะคะก็จะมีปืนให้เรานะคะ อ่าเก็บเอาไว้นะคะเพื่อป้องกันตัว อ่าอ่าออกมาออกมา เดี๋ยวเราขอลองสำรวจดูนะคะ แม่ครับแล้วเรามาที่ไหนครับเนี่ย เราก็ มา ดักจับ ฆาตกรโรคจิตนะลูกนะ จริงเหรอครับโอ้โหน่ากลัวจังเลยครับแม่ นี่นี่เธอรู้หรือเปล่าช่วงนี้มีฆาตกรโรคจิตฆ่าหันศพด้วยนะ จริงด้วยเมื่อเช้านี้ฉันได้ดูข่าวเหมือนกันน่ากลัวมากๆเลย เห็นเขาว่ากันว่าฆ่าหันศพหญิงสาวด้วยนะแต่ฉันก็ยังไม่แน่ใจจริงๆแล้วเป็นฆาตกรพวกเจ้าพ่อมาเฟียขายยาบ้าหรือว่าผีชุดคลุมสีดำที่ชอบเอาวิญญาณจากคนเป็นไปลงนรกน่ะ โอ้โหพูดแล้วน่ากลัวสุดๆเลยขนลุกขนพองเลยเนี่ยตอนเนี้ย งั้นเราก็ต้องรวมอยู่กันเป็นกลุ่มเอาไว้นะจริงด้วยครับเราต้องรวมกลุ่มเอาไว้นะครับไม่อย่างนั้นเราจะถูกฆ่านะครับ
จริงด้วยฉันไม่อยากถูกฆ่าโอ้โหฉันไม่น่ามาเลย
ใจเย็นไว้ครับถ้าเราอยู่กันเป็นกลุ่มผีก็ไม่กล้าเข้าใกล้เราหรอกครับ
จะแน่เลยฉันว่านะ พอไฟดับปุ๊บผีก็จะเอาตัวพวกเราไปทันทีเลย โอ้ยพูดแล้วฉันก็รู้สึกกลัวเหมือนกันแฮะ
และตอนนี้นะคะเราก็รอเวลาที่ให้ผีฆาตกรนี่นะคะ เคลือบคลานเข้ามานะคะแล้วเราก็จะ รุมยิงกันนะคะนี้ รู้สึกว่าเอ๊ะไฟดับเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมมีไฟดับล่ะ
เอาไม่เอ้ยพวกเรายิง
เอายิงมั่วละทีนี้เออปิ้วปิ้วปิ้วโอ้โห อะไรเนี่ยไฟดับ
มองอะไรไม่เห็นเลยทำไงดีอะโอ้
โอ้โหเราก็มองไม่เห็นนะคะตอนนี้เอ้าไฟเปิดแล้วไฟเปิดแล้ว
เอ้าเฮ้ยเพื่อนเราหายไปไหนอะเฮ้ยนั่น นั่น
นั่นอะไรเหรอครับ
เพื่อนเราหายไปนะเซ
ลองนับคนสิครับ
ฉันว่าไม่ครบนะฉันยังจำได้เลยว่ามีเพื่อนอยู่อีกหนึ่งคนน่ะ
รู้สึกว่าจะไม่มีใครหายนะเพื่อนๆของเรายังอยู่ครบ
นั่นไงฉันเห็นแล้วนั่นกิ้งอยู่หน้าลิฟต์อะตายคาที่เลย อ้าวหายไปแล้ว
โอ้ยฉันแค่ล้มเฉยๆเพื่อนเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นเอาไม่ โอ้โห ไฟดับปุ๊บเราตายคาที่เลยนะคะอือหือยังไม่เห็นตัวผีเลยนะคะตอนนี้ อ่าแล้วมาครั้งนี้นะคะเดี๋ยวมาสุ่มกันนะคะว่าเมนี่จะเป็นผีฆาตกรหรือว่าเมจะต้องเป็นคนที่จะต้องเอาชีวิตรอดนะคะ โอ้แม่ครับเราจะต้องหนีผีอีกแล้วครับแม่ ใช่แล้วลูกเราจะต้องเอาชีวิตรอด
โอ้ยฉันรู้สึกกลัวจังเลย
อ้าวเฮ้ยเพื่อนไปไหนแล้วล่ะ
อ่ะฉันอยู่นี่ฉันยังอยู่ อ่า
เฮ้ย เหมือนมีคนตายแล้วนะคะเอาล่ะทีนี้
เฮ้ยทำยังไงดีอะ สวัสดีครับพี่เมย์
สวัสดีครับโอ้โอ้โอ้เราเจอแล้วเหรอเราเจอแล้วอือ แม่แค่ล้มไปเฉยๆครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเราเจอ คนตายแล้วนะคะดูสิถูกฆ่าหันศพตายแบบโกงตูดเลยนะคะโอเคเราก็จะต้องแบบว่าตามล่าหา ผีร้ายนะคะที่ คอยที่จะมา เอาชีวิตคนนะคะ
อ่ะเราต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเอาไว้เพื่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผีอยู่ระแวกนี้หรือเปล่า
แต่เราต้องอยู่ด้วยกันเอาไว้จริงด้วยนะไม่งั้นเราจะถูกฆ่าไปทีละคนทีละคนน่ะ
โอ้โหเราก็มองหานะคะว่าผีจะอยู่ตรงไหนนะคะและผีนี่นะคะก็จะมี skill ที่แบบว่าใช้ให้เราเนี่ยนะคะมองอะไรไม่เห็นก็คือปิดไฟนั่นเอง
โอ้ยน่ากลัวสุดๆเลย นี่นี่ฉันซื้อมือถือมาใหม่อ่ะฉันอยากจะโชว์มือถือให้ให้พี่เมย์เห็นจังเลยอ่ะ
โอ้โหจะมาโชว์อะไรตอนนี้ครับเรากำลังจะถูกผีฆ่านะครับ
จริงด้วยตอนนี้เป็น เป็นอะไรที่น่ากลัวสุดๆเลย
โอ้โหและตอนนี้นะคะทุกคนก็ต้องมองข้างหน้าข้างหลังนะคะช่วยกันมองนะคะไม่งั้นเดี๋ยวผีเข้ามาตุยนะคะแล้วก็ฆ่าเรานะคะนี้
อ่าค่อยๆ
ว้ายว้ายเปิดริบเจอผีนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเอาไปไหนแล้ว
อุ้ยนี่ฉันเห็นผีอยู่
เลยได้ได้โอ้โหโอ้ขวานขวานขวานมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ครับมีคนตายครับแม่เห็นแล้วลูกตายคาที่เลยลูกโอ้โห น่ากลัวมากอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอือ ระวังด้วยนะ ผมระวังอยู่ครับโอ้โหตอนนี้นะคะผีนะคะก็ได้ฆ่า หญิงสาวไปหนึ่งศพแล้วนะคะโอ้โห
เฮ้ยเพื่อนผีออกมาอาละวาดแล้ว
โอ้โหถือขวานแล้วนะคะเออแล้วจะถูกฉกนะคะตอนนี้ยิงยิงยิงแม่ครับยิงเข้าไปสิครับแม่ยิงอยู่ลูกตอนนี้แม่ยิงอยู่โอ้โหแม่กำลังถูกฟันเออคอขาดตาย โอ้ จบแม่สวยเลยนะครับแม่เราก็ได้ที่สองนะคะในการฆ่าเจ้าผีนะคะแต่ฆ่าไม่ตายนะคะอันนี้โอ้โหแย่จริงเลยนะครับแม่ใช่แล้วลูก และครั้งนี้นะคะโอ้โห
You are selected to play as the Beast.
เราก็กลายเป็น ผีฆาตกรโรคจิตนะ
You can use special abilities that you can find on the left of your screen.
คะ และเราก็จะได้ฆ่าคนแล้วใช่ไหมครับแม่
To activate an ability,
ใช่แล้ว ลูก
press and hold the hotkey or click on the ability.
และด้านซ้ายมือนี่นะ คะก็จะมี skill นะคะให้เราใช้ด้วยนะคะ
The Beast has an energy meter which is constantly draining.
ทั้งหมดสาม skill ด้วยกัน skill แรกนะคะก็ C นะ ก็จะดับไฟทุกอย่างคือมืดมิดนะคะอันนี้ ก็คือทำให้คนตาบอดนั่นเอง ส่วนท่าที่สองเนี่ยนะคะก็คือใช้ Shadow Dagger นะคะอันนี้ ส่วนท่าสุดท้ายนี่นะคะก็จะเป็น skill ตัดไฟนะคะ และเราก็จะมีเคียวเพื่อที่จะฆ่าตัดคอคนใช่ไหมครับ ใช่แล้วลูก และเราก็จะเห็นเลยนี่นะคะ ก็จะเป็นจุดต่างๆนะคะ อันนั้นก็คือจุดคนที่อยู่นะคะ นี่เราเจอคนแล้ว โอ้โห จะเอาปืนมาฆ่าเรานะช่วยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนนี่ และเราก็จะต้องฆ่าให้หมดทุกคนเลย กระโดดยองเป็นจิงโจ้เลยล่ะจ๊ะเนยโชะเชะโชะเชะเคียว เกี่ยวหัว เกี่ยวเลยก็แบบเกี่ยวเป็นไง เกี่ยวไส้ติ่งให้แตกเลยดิ เป็นไง เป็นไง เออแน่จริงก็เกี่ยวให้โดนสิเออ ไม่โดนเป็นไงแหมท้าดีนัก เป็นไง เดี๋ยวเราก็ไปไล่ฆ่าที่อื่นต่อ โอ้แม่นี่เป็นผีที่ชั่วร้ายสุดๆเลยครับ รู้สึกว่าจะมีคนแอบอยู่ในท่อนี่นั่นแน่แอบเหรอนี่นี่เด็เกี่ยวหัวอื้อชวบหลบก่อนเดี๋ยวเราถูกกระสุนปืนยิงดับอื้อชวบทีนี้แหละ เดี๋ยวเราจะฆ่าให้ไม่เหลือซากเลยนี่จะมาขำมาดิมาดิ อ่าอย่าทำผมครับอย่าทำผมครับโอ้ไม่เอาแต่แกยิงชัดต้องตายต้องเสียบหัวเฉาะหัวอืออุ้ยโอ้แม่ครับหลบให้ดีๆครับแม่กำลังหลบอยู่ลูกโชะอะเชะอะโชะอึสนี่แหละอือโอ้โหเรายี่เฉาะไม่โดนเลยเฉาะไม่โดนนี่ตายคาที่ <laughs> นั่นแม่สาวสวยไปไหนจ้านี่เฉาะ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 อ่าแล้วเราก็ได้ฆ่าต่อไปเรื่อยๆเลยอยู่ไหนกันนะจ๊ะนี่ต้องเปิดดูต้องเปิดดูนั่นนั่นนั่นโอ้โหยิงเหรอยิงเหรอนี่เฉาะหัวหลบปัดหลบปัดหลบปัดแม่ระวังนะครับแม่ระวังอยู่ลูกตอนนี้เฮ้ยรู้สึกว่ามนุษย์ทำร้ายผีนะลูกนะโอ้แม่ก็แม่ดูแม่ฆ่าอย่างเลือดเย็นสิครับอ่าเราแค่ฆ่าป้องกันตัวเท่านั้นเองนะลูกนั่นนั่นนั่นยิงเราโอ้โหใช้ปืนแสงเลเซอร์ด้วยเออเฮ้ยผีหลบอยู่ในช่องเอนะเออแชวบเราต้องหลบไว้ก่อนเราหลบไว้ก่อนเฮ้ยเราต้องดักหลังและฆ่าไม่งั้นเดี๋ยวเราตายเองนะลูกนะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราต้องต้องใช้แบบว่าตัดไฟซะหน่อยแหละนี่ให้คนมองเห็นอ้ามาถึงโอ้โห
คนช่างกล้าแม่ครับฆ่าเลยครับโชะโชะเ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 ชะนี่อึสอึสอึสโอ้โหใช้ปืนยิงฉันเหรอแอะตายตายอึสอึสโอ้ไม่อย่าฆ่าผมครับอย่าฆ่าผมครับนี่ตายคาที่เลยแหม ไป โอ้โหเหลืออีกไม่กี่คนนั่นนั่นนั่นแม่ครับฆ่าเลยครับฆ่าอยู่ลูกตอนนี้อึสจานี่ตายคาที่เรียบร้อยแล้ว อ่า ได้ยินเสียงปืนปิ้วๆอยู่แถวนี้ จริงด้วยครับแม่แม่ต้องคอยระวังนะคะไม่งั้นเดี๋ยวแม่เนี่ยนะจะตายคาที่แทนพวกมนุษย์นะครับ แม่จะระวังนะลูกนะเราต้องดักซุ่มฆ่าต้องค่อยๆนั่นๆเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหถูกยิงถูกยิงถูกยิงโอ้ โอ้ย หนีเกือบไม่ทันโอ้โหเจอทางนี้อีกอือหือกลางปีกนี่แน่ตายซะเออเจ้าไดโนเสาร์นี่แน่มังกรถ้าหากแล้วชุดแต่ชุดมังกรนี่แน่นี่แน่ตายซะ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 เออนี่เจ้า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 หน้ารอโอ้โหอืมหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอ้แม่ระวังนะครับแม่ระวังอยู่ลูกโอ้โห เรานี่ไม่ได้ไล่ฆ่ามนุษย์ละเราถูกมนุษย์ไล่ฆ่าเรานะลูกนะโอ้จริงด้วยครับแม่ ช่างโหดร้ายจริงๆเลยนะครับมนุษย์ ใช่แล้วลูกอ่าเดี๋ยวเราก็ต้องดูต้องดูก่อนต้องดูก่อนนั่นไงอยู่กันเป็นกลุ่มเลยฮือฮือฮือเดี๋ยวเราจะใช้ skill นะดับไฟตัดไฟและก็เฉาะหัวตัดคอให้ทุกคนนี่คอขาด ตายคาที่ให้หมด ดีมากครับโหดสุดยอดอ้าวไม่ผี เออเออทำไงดีเฉาะเฉาะเฉาะสวยดีนักนี่แน่ตายคาที่เลยเป็นไงอ่า แล้วต่อไปโอ้โหรู้สึกว่าจะอยู่ในนี้เต็มเลยนั่นไงเออโอ้เฉาะเฉาะเฉาะได้แน่อย่าให้รอดแม่คะอย่าให้รอดครับเฉาะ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  รู้สึกว่าเกียวเรานี่จะทื่อนะลูกนะเฉาะยังไม่ค่อยจะตายเท่าไหร่เลยดูดิโอ้โหเฉาะเท่าไหร่เฉาะเฉาะเท่าไหร่ก็ไม่ตายเฮ้ยอย่าเฉาะตูดฉันสิเอามา โอ้โห รู้สึกเฉาะตูดทีน้องฟินตายคาที่เลยเอาโหเราต้องเฉาะเข้าไปเฉาะ โอ้โหโดนกระดักมา วันนี้อันนี้เจ้าดารอเจ้าแว่นโอ้โห ยิงกันเหรอนี่แน่นี่แน่เฉาะแม่ครับคนนี้เป็นจักเกิลนอนนี่ครับเขามีบาเรียป้องกันเราอะครับแม่โอ้โหไม่น่าล่ะแม่ถึงฟันถึงไม่เข้าอะครับจริงด้วยลูก และตอนนี้แหละลูกตอนนี้แหละไม่มีบาเรียแล้วแกต้องตายตายตาย โอ้โหเฉาะเฉาะเฉาะโอ้โหคนนี้ถึกอึดทนมากๆเลยนะครับใช่แล้วลูกอืมเราต้องฆ่าต้องฆ่าตอนนี้ไม่มีบาเรียเราต้องใช้เกียวนี่แหละโอ้โหเราตายแทน <laughs> เอ
สู้ไม่ได้นะคะตัวนี้ โอเค map นี้ก็เป็น map ที่สนุกอีก map หนึ่งเลยนะคะ ก็คือให้เรานะคะไล่ฆ่าเจ้าผีร้ายนะคะ ที่คอยไล่ล่าคนนะคะอันนี้ก็มีการสุ่มนะให้เราเลือกเป็นคล้ายๆกับเกม Murder เลยนะคะอันนี้ก็จะมีที่สุ่มให้เป็น คนที่ เป็น Juggernaut นะคะ ก็ไล่ฆ่าผีนะคะ ก็จะมีความอึดนะคะ เราจะสู้ไม่ได้ก็เหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ